เมื่อหลงไปนั่งและใช้บริการในร้านอาหารที่บวกราคาสูงเกินจริง บอกเฮ้ยอย่างนี้เราต้องทำยังไงดี สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช การถูกชาร์จราคาอาหารและบริการถือเป็นภัยร้ายอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนเนี่ยมักจะไปเจอกัน ทีนี้พอไปเจอในสถานการณ์แบบนั้นบอกเฮ้ยกูต้องทำยังไงดีนะฮะโดยเฉพาะช่วงหลังโควิด ซาลงไปนะฮะบรรดาร้านค้าบริการร้านอาหารเครื่องดื่มโรงแรมตามฉวยโอกาสขึ้นราคากัน นะฮะโดยเฉพาะช่วงเทศกาลนะครับที่คนไปใช้บริการเยอะๆบางร้านบอกเฮ้ยกูอยากรวยเร็วบวกอัพราคาเข้าไป ทีนี้พอลูกค้าเราเข้าไปนั่งเจอราคาอาหารที่เช็คบิลออกมาเจอณจังงังบอกเฮ้ยกูต้องทำยังไง เหมือนโดนตบหน้านะเข้าไปนั่งกินแล้วแบบบวกราคาอาหารมาบอกเฮ้ยกูโง่หรือเปล่ากูต้องจ่ายไหมนะฮะบางคนไปเจอที่ร้านชายทะเล สั่งอาหารมากินนะครับพอเช็คบิลบอกโอ้ยหงายท้องเลยเป็นหมื่นก็มีนะฮะอย่างน้อยก็ 4-5 พันอย่างเงี้ย ทีนี้พอเราบอกเฮ้ยกูต้องเรียกร้องความยุติธรรมยังไงมีหน่วยงานอะไรที่จะช่วยกูบ้างเริ่มต้นกูต้องทำยังไงดีนะฮะ ในเรื่องนี้โดยปกติจะมีกฎหมายที่เข้ามาคุ้มครองเรานะฮะเขาจะเรียกเป็นพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ นะครับ2542ได้กำหนดในเรื่องนี้ไว้โดยเฉพาะในการ ติดราคาสินค้านะฮะเขากำหนดว่าต้องให้ติดไว้เลยตามมาตรา 40 นอกจากนั้นการที่บวกราคาสูงเกินสมควรหรือต่ำเกินสมควร ก็มีการกำหนดห้ามไว้นะฮะในมาตรา 29 ซึ่งผู้ฝ่าฝืนเชื่อไหมว่าบวกราคาสูงเกินไป โทษกำหนดไว้ตามมาตรา 41 สูงจำคุกถึง 7 ปี ปรับถึง 140,000 บาท แต่ในการที่ว่าคุณไม่ติดราคาสินค้านะฮะโดยกฎหมายพรบฉบับนี้กำหนดโทษไว้สูงปรับสูงถึง 10,000 บาทนะฮะทีนี้บอกเฮ้ยแล้วกูจะดูยังไงนะฮะราคาอาหารกาแฟข้าวผัดกะเพราอันไหนมันสูงไม่สูง การที่เราจะเปรียบเทียบสูงไม่สูงนะฮะเขากฎหมายใช้แค่เพียงว่าสูงเกินสมควร มันก็ต้องดูสถานที่และวิงยูชนพึงปฏิบัติในเกตร้านตลาดด้วยกันนะฮะร้านค้าอื่นเขาขายเท่าไหร่ปริมาณอาหารยังไงคุณภาพผัดกะเพราปลาหมึก ผัดเป็ดนะฮะกะเพราเป็ดกะเพราเนื้อนะฮะตรงนี้ก็ควรจะราคาใกล้เคียงกัน 50-60 บาท แต่ถ้าสูงเกิน 2-3 เท่าไปอย่างเจอจานละ150หรือเจอจานละ200บอกเฮ้ยมึงเนื้อมังกรเหรอกะเพราเนื้อมังกรเหรอทำไมมันสูงจัง ตรงนี้เราก็สามารถร้องเรียนหรือแจ้งความให้ดำเนินคดีได้นะฮะแต่ในขณะเดียวกันในเกรดราคาที่แตกต่างอย่างไปขายในห้างสรรพสินค้าซึ่งตรงนี้เขาก็อาจจะอัพราคาสถานที่ คุณภาพสินค้าซึ่งเกรดเดียวกันเราต้องนำมาเปรียบเทียบว่าสูงเกินเพื่อนไหม อย่างไปเจอใน พารากอนอย่างเงี้ยก็อาจจะสูงถึง180ถึง250มันก็เกิดขึ้นได้ นะฮะตรงนี้อย่างผมไปไอคอนสยามก็มีสูงถึง180นะถึง250ก็มีผัดกะเพรานะ หรือพวกข้าวผัดก็แล้วแต่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเกรดระดับของร้านอาหารในห้างสรรพสินค้าซึ่งเขาก็คิดได้เนื่องจากราคาสถานที่ แอร์เขาแพงนะค่าเช่าเขาแพงก็ว่ากันไปแต่ในเกรดเดียวกันสภาพเดียวกันคุณภาพสินค้าเดียวกันถ้าคุณสูง 2-3 เท่าบอกเฮ้ยตามมาตรา 29 เลยไว้สูงเกินสมควรในร้านค้าเกรดเดียวกันคุณภาพอาหารเดียวกันตรงนี้สามารถแจ้งความเอาผิดได้นะซึ่งโทษปรับ จำคุก0 ถึง 7 ปีปรับ 140,000 บาท ตรงนี้ต้องดูกันให้ดี ทีนี้ในส่วนของการติดไม่แสดงป้ายราคาสินค้าตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความผิดนะฮะการที่ว่าไม่ติดก็คือหนึ่งในเมนูไม่บอกราคาในข้างฝาร้านไม่ติดราคา ตรงนี้ก็ถือว่ามีความผิดตามมาตรา 40 นะฮะไม่ติดหรือแสดงสินค้าตรงนี้มีโทษปรับ 10,000 บาทก็สามารถดำเนินคดีได้เหมือนกันแต่ยิ่งเป็นกรณีบอกเฮ้ยราคาก็ไม่ติดนะฮะพอคิดมาบอกแพงมหาโหดโอ้โหตรงนี้2เด้งเลยทั้งตามมาตรา 29 และมาตรา 40 สามารถ เอาความผิดได้จำคุกไม่เกิน 7 ปีปรับไม่เกิน 140,000 บาทและไม่ติดฉลากปรับอีก 10,000 บาทตรงนี้เข้าไปเราดูเลยนอกจากนั้นอาจจะมีความผิดฐานฉ้อโกงด้วยนะฮะปกปิดข้อเท็จจริงอันควรแจ้งได้ไปซึ่งทรัพย์สิน เขาได้กันธรรมดาราคาปกติจะบอกว่าให้เป็นคดีแพ่งมันไม่ใช่ละ คุณเจตนาเปิดร้านค้าแล้วคุณไม่แสดงป้ายราคาแล้วคุณบวกเข้าไปมหาศาลนะฮะน่าจะมีความผิดในส่วนของประมวลกฎหมายอาญามาตรา 341 ฐานฉ้อโกงด้วยนะตรงนี้สามารถแจ้งความเอาผิดได้3เด้งเลย ทีนี้เวลาเราเข้าไปกินร้านอาหารนะฮะเราก็ต้องมาเปรียบเทียบกันอย่างเข้าไปนั่งปั๊บสั่งถ้าเป็นกาแฟนะฮะกาแฟก็ราคาอยู่ประมาณอเมซอน60 บาท หรือจะเป็น ร้านกาแฟที่มีชื่อเสียงอย่างเงี้ยฮะก็อาจจะมีราคาเกรดเดียวกันหรือสูงสตาร์บัคก็อาจจะ120 160ก็ว่าไปแต่ถ้ารุ่นแก้วละ200 250บอกเฮ้ย เกินไปนะฮะอย่างผมไปเจออยู่สวนจตุจักรเหมือนกัน ไปนั่งทานกาแฟชาปั่นแล้วก็กาแฟดำคิดตังออกมา250บอกโอ้โหแบบเงิบเลยเหมือนโดนตบหน้านะฮะบอกให้กูโง่กูต้องจ่ายไหม นะฮะตรงนี้ก็ต้องเปรียบเทียบกันให้ดีถ้าบังเอิญว่าเราหลงเข้าไปในช่วงเทศกาลก็ดีหลงเข้าไปนั่งกินแถวชายทะเลหรือ สถานที่ท่องเที่ยวก็ดีบอกเมื่อกูเจอแล้วทำยังไงนะฮะตรงนี้กฎหมายกำหนดว่าให้แจ้งหรือร้องเรียนไปที่กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์หรือสายด่วนที่ 1569 นะฮะสามารถที่จะแจ้งความดำเนินคดีหรือร้องเรียนเข้าไปให้ตรวจสอบร้านค้าตรงนี้ได้ ทีนี้ถ้ากรณีว่าบอกเฮ้ยติดป้ายราคาสินค้าอยู่นะฮะแต่เราไม่ได้ดูเองคุณหลงไปนั่งกินแล้วคิดออกมาแพง ถามว่าผิดกฎหมายไหมมันก็ต้องผิดตามมาตรา 29 ห้ามไม่ให้ผู้ประกอบการ เจตนาทำให้ราคาสินค้าสูงหรือต่ำกว่าเกินสมควร นะฮะเขาไม่ได้บอกนะว่าบอกให้คุณติดป้ายราคาแล้วคุณจะคิดสูงได้กฎหมายก็บอกว่าห้ามคิดเกินสมควรสูงหรือต่ำนะฮะถึงคุณติดป้ายแสดงราคาสินค้าก็ช่างลูกค้าเข้าไปหลงลืมดูก็ช่างคิดออกมาแพงเกินสมควรบอกเฮ้ยแจ้งดำเนินคดีตามมาตรา 29 เลย นะฮะ และทีนี้ว่ากรณีว่าติดป้ายราคาสินค้านะฮะแต่ทีนี้ว่าเราเห็นแพง เราสามารถแจ้งร้องเรียนได้ไหม มันก็ต้องถือว่าคุณเป็นการประกอบการนะฮะแต่ทีนี้เขาก็อาจจะอ้างได้ว่าเขาไม่ได้ขายเขาติดไว้ยังไม่มีคนมาใช้บริการยังไม่เกิดความเสียหายแต่ตรงนี้นะฮะหากมีคนเข้าไปใช้บริการแล้วเขามีการคิดค่าบริการแบบนั้นจริง เราเห็นถึงตัวเราจะไม่ได้ใช้เองเราก็สามารถแจ้งร้องเรียนไปที่กรมการค้าภายในนะฮะกระทรวงพาณิชย์หรือพาณิชย์จังหวัดทุกจังหวัด ให้เข้าไปทำการตรวจสอบ หรือกรณีไม่ติดป้ายแสดงราคาสินค้าบอกให้ความผิดมันก็สำเร็จละ มาตรา 45 ไม่ให้ผู้ประกอบให้บังคับให้ผู้ประกอบการติดป้ายหรือแสดงราคาสินค้าให้ชัดเจน นะฮะตรงนี้ก็ถือว่าคุณไม่ติดคุณก็ผิดทันทีดังนั้นต่อไปนะฮะถ้ากรณีว่าเราไปเจอร้านค้า หรือร้านอาหารหรือบริการอะไรก็แล้วแต่คิดแพง เรียกเจ้าของร้านมาคุยเลยนะฮะบอกเนี่ยราคามันสูงเกินชาวบ้านชาวช่องเขาคิดเท่านี้ทำไมคิดแพง ถ้าเขาบอกว่าผมยืนยันผมติดป้ายคุณหลงเข้ามาดูเองเราบอกว่าถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตโทรปรึกษากระทรวงพาณิชย์ หรือกรมการค้าภายในหรือพาณิชย์จังหวัดก่อน ถ้าราคาสินค้าคุณบอกว่าคิดได้ในราคานี้นะฮะโอเคผมจ่าย แล้วก็ลองต่อรองดูว่าถ้าไม่อยากมีเรื่องเอาลดราคาลงมาเอาให้มันพอเหมาะแต่ถ้าบอกว่ายืนยันกูจะเอาอย่างเดียวโทรไปพาณิชย์จังหวัดก็ไม่ติดตรงนี้เราจ่ายไปเลยแล้วนำใบเสร็จตรงนี้ไปแจ้งความดำเนินคดีที่โรงพักใกล้เคียงนะฮะแล้วนำใบเสร็จตรงนี้เข้าแจ้งความร้องเรียนที่พาณิชย์จังหวัดได้ทุกจังหวัดนะเห็นไหมแค่นี้เราก็สามารถจัดการกับพวกร้านค้าฉวยโอกาสได้มีเคล็ดสาระความรู้ดีๆทนายอานนท์ก็จะแวะมาให้ความรู้กันเช่นเคยวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ